โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกาศผลกันแล้วนะคะ ว่าแต่ละหมายเลขขยับขวานิดนึงค่ะขยับขวานิดนึงนะคะ การรับรางวัลเดี๋ยวเราจะเดินรับรางวัลข้างหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการประกาศนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณกิตตินัทนะคะจิรเศรษฐ์นะคะเจ้าของธุรกิจแฟชั่นผ้าไทยนะคะ ห้องเสื้อสุขสมหมายอุตรดิตถ์นะคะ ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 ค่ะ จะได้รับนะคะเงินสดมูลค่า 500 บาทค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลสายสะพายและป้ายรางวัลค่ะ และสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 นะคะ ได้แก่หมายเลขอะไรดีคะเสียงอย่าเพิ่งหายค่ะ เสียงพิธีกรจะหายแล้ว แต่เสียงข้างล่างอย่าเพิ่งหายค่ะ ผู้ที่รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ ได้แก่หมายเลข 4 ค่ะ หมายเลข 4 นะคะ ขอเรียนเชิญน้องจันเจ้าค่ะ เด็กหญิงวรัญชพัฒน์นะคะ มีแก้วแกมนะคะ รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 4 นะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณกิตินัทนะคะ จิรเศรษฐ์นะคะ เจ้าของธุรกิจแฟชั่นผ้าไทยนะคะห้องเสื้อสุขสมัยอุตรดิตถ์ค่ะ ได้ให้เกียรติมอบนะคะ สายสะพายค่ะพร้อมถ้วยรางวัลแล้วก็ป้ายรางวัลนะคะ พร้อมกับเงินสดมูลค่า 500 บาทค่ะ เสียงปรบมือให้กับหมายเลข 4 ของเราค่ะน้องจันเจ้าค่ะ เก่งที่สุดเลยนะคะในวันนี้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์จากกองอำนวยการนะคะ ตอนนี้มีในส่วนของผู้ที่ทำบัตรประชาชนนะคะหล่นหายนะคะ2ใบนะคะ พร้อมกับกุญแจรถจักรยานยนต์นะคะ อีก 2 ยี่ห้อนะคะ ติดต่อได้นะคะที่กองอำนวยการในตอนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่เช่นนั้นจะตกเป็นทรัพย์สินนะคะของหอการค้าแล้วก็ YEC นะคะ ขอขอบคุณนะคะ คุณ กิตินัทนะคะจิรเศรษฐ์นะคะ เจ้าของธุรกิจแฟชั่นผ้าไทยนะคะ บายห้องเสื้อสุขสมหมายอุตรดิตถ์ค่ะ โอเคค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งรางวัลค่ะต่อไปค่ะ เป็นรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณโอบะพงษ์พัฒน์ค่ะ ผู้บริหารร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ค่ะ ได้ให้เกียรตินะคะ ขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ จะได้รับเงินสดนะคะ มูลค่า 500 บาทค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลสายสะพายและป้ายรางวัลนะคะ สำหรับนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ ได้แก่หมายเลขอะไรดีคะหมายเลขอะไรดี ก็ไม่อยากจะให้เป็นหมายเลขในดวงใจของเรานะคะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ รองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ ได้แก่หมายเลข 5 ค่ะ น้องมานาค่ะ เด็กหญิงเอกสุรีนะคะ โตสุขค่ะ สามอบนะคะ สายสะพายนะคะ ป้ายรางวัลนะคะพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะ โดยคุณโอบะพงษ์พัฒน์ค่ะ ผู้บริหารร้านมง อุตรดิตถ์ค่ะจะได้รับนะคะเงินสดมูลค่า500 บาทค่ะพร้อมถ้วยรางวัลสายสะพายและป้ายรางวัลค่ะเสียงปรบมือให้กับหมายเลข5ของเราค่ะน้องมานาค่ะเด็กหญิงเอกสุรีโตสุค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะขออนุญาตเรียนเชิญคุณทรงกรดตันจางนะคะผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ Queen Academy เชียงใหม่นะคะได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอขอบคุณนะคะคุณโอบะพงษ์พัฒน์นะคะผู้บริหารร้านมงกุฎอุตรดิตถ์นะคะที่ได้ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ3ค่ะ และรางวัลที่จะทำการประกาศต่อไปนี้นะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะในโอกาสนี้นะคะค่อยขอเรียนเชิญนะคะคุณทรงกรดนะคะตันจากนะคะผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ Queen Academy เชียงใหม่นะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ และหมายเลขที่จะประกาศต่อไปนี้นะคะจะเป็นผู้ที่ได้รับนะคะตำแหน่งนะคะรองชนะเลิศอันดับ2นะคะได้แก่หมายเลข11 ค่ะขอแสดงความยินดีนะคะกับเด็กหญิงกัญญาพัฒน์บุญต่อหรือน้องของขวัญนะคะได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศนะคะอันดับ2ไปนะคะ และตอนนี้นะคะเราเหลือหมายเลข8กับหมายเลข9นะคะหนึ่งในนี้นะคะจะเป็นผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ YEC Young Star Model อุตรดิตถ์2024 ค่ะเดี๋ยวเราจะให้น้องทั้งสองคนนะคะไปจับมือกันด้านหน้าเวทีนะคะจะมีอยู่หนึ่งหมายเลขค่ะที่จะได้รับตำแหน่งไปนะคะและสำหรับหมายเลขที่ไม่ได้ถูกประกาศชื่อนะคะจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปนะคะ โอเคค่ะในโอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณทรงกฎตันจางนะคะผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ Queen Academy เชียงใหม่ได้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะให้กับน้องหมายเลข11ของเราค่ะ โอเคค่ะและหนึ่งในนี้นะคะไม่หมายเลข8ก็หมายเลข9นะคะที่จะได้รับตำแหน่งไปนะคะกับ YEC Young Star Model อุตรดิตถ์นะคะ 2024 นะคะคนแรกของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะจะเป็นใคร เรามานับถอยหลังไปพร้อมกันค่ะหมายเลขอะไรดีได้รับรางวัลไปในค่ำคืนนี้รางวัลชนะเลิศนะคะการประกวด YEC Young Star 2024 หอการค้าแฟร์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้แก่หมายเลข ขอะไรดีคะหมายเลขอะไรดี หมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะเด็กหญิงฤทยารักพวกนะคะหรือน้องอิงฟ้านะคะได้รับตำแหน่งนี้ไปนะคะก็จะได้รับนะคะมงกุฎนะคะจะมอบโดยคุณโอบะพงษ์พัฒน์นะคะผู้บริหารร้านมงกุฎอุตรดิตถ์นะคะจะเป็นผู้สวมมงกุฎให้นะคะและในส่วนของสายสะพายนะคะป้ายรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณศศิสิรินารักษ์นะคะประธาน YEC อุตรดิตถ์ได้ให้เกียรติมอบ สายสะพายค่ะป้ายรางวัลนะคะพร้อมกับนะคะถ้วยรางวัลนะคะให้แก่น้องหมายเลข8นะคะและสำหรับผู้ออกแบบและจัดทำมงกุฎในค่ำคืนนี้นะคะคือว่าที่ร้อยตรีชัยนรงค์สนใจค่ะผู้บริหารร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ค่ะในโอกาสนี้คุณโอบะพงษ์พัฒน์นะคะจะเป็นผู้สวมมงกุฎให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะ เสียงปรบมือให้กับหมายเลข8ของเราหน่อยค่ะน้องอิงฟ้าค่ะ เหมาะสมแล้วนะคะที่รับรางวัลไปนะคะในวันนี้ค่ะน้องทุกคนมีความเหมาะสมทุกคนนะคะแต่วันนี้คนที่ทำได้ดีที่สุดนะคะคือน้องอิงฟ้าของเราค่ะในส่วนที่เหลือสายสะพายป้ายรางวัลพร้อมถ้วยรางวัลนะคะจะให้ขอเรียนเชิญคุณศศิสิริกาญจนารักษ์นะคะประธาน YEC อุตรดิตถ์นะคะได้ให้เกียรตินะคะคล้องสายสะพายค่ะมอบป้ายรางวัลพร้อมกับถ้วยรางวัลให้กับน้องค่ะนั่นก็หมายความว่าผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะนั่นก็คือหมายเลข9นั่นเองนะคะน้องนับทองค่ะเด็กหญิงนะคะพิชยาพักเม่นวังแดงค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องนับทองของเราด้วยค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะวันนี้น้องทำเต็มที่แล้วทำได้ดีมากๆเลยนะคะในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณนะคะคุณโอบานะคะแล้วก็สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะให้ขอเรียนเชิญคุณสุพจน์นะคะโรจนธนูชัยนะคะคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะได้ให้เกียรตินะคะมอบนะคะป้ายรางวัลนะคะสายสะพายพร้อมด้วยถ้วยรางวัลนะคะให้กับน้องหมายเลข9ค่ะเด็กหญิงพิชยาพักเม่นวังแดงหรือน้องนับทองค่ะเสียงปรบมือดังๆค่ะ เรียนเชิญเลยนะครับคุณสุพจน์โรจนธนูชัยนะคะคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้ให้เกียรตินะคะคล้องสายสะพายนะคะให้กับน้องหมายเลข9ของเรานะคะพร้อมกับมอบนะครับถ้วยรางวัลแล้วก็ป้ายรางวัลนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะจะรับเงินสดมูลค่า 3,000 บาทค่ะและรางวัลชนะเลิศเมื่อสักครู่นะคะสำหรับน้องหมายเลข8นะคะก็คือน้องอิงฟ้านะคะได้รับเงินสดมูลค่า 5,000 บาทนั่นเองนะคะพร้อมกับถ้วยรางวัลสายสะพายและป้ายรางวัลค่ะ โอเคค่ะเสียงปรบมือให้กับน้องนับทองของเราด้วยค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะรองหนึ่งในปีนี้อาจจะเป็นชนะเลิศในปีหน้าก็ว่าได้นะคะถ้าหากยังมีการจัดประกวดขึ้นนะคะขอเรียนเชิญน้องๆทุกท่านได้เลยนะคะที่จะมาคว้าตำแหน่งนะคะสำหรับ YEC นะคะ Young Star Model 2025 ในปีหน้านะคะถ้าหากมีนะคะก็จะประกวดกันที่นี่นะคะขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารได้เลยนะคะขอบคุณนะคะคุณสุพจน์โรจนธนูชัยคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะและในลำดับนี้นะคะจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะคะได้ให้เกียรติขึ้นบันทึกภาพนะคะแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกับน้องๆนะคะทั้ง 5 คนด้านบนเวทีพร้อมกับน้องทั้ง 3 คนด้วยนะคะที่ร่วมเชิญพวงมาลัยมงกุฎและก็สายสะพายนะคะเดี๋ยวร่วมบันทึกภาพร่วมกันกับท่านคณะกรรมการนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญในส่วนของหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะหรือว่า EC จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็คณะกรรมการทีมงานต่างๆนะคะผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะได้ร่วมกันบันทึกภาพนะคะสำหรับการประกวดนะคะ YEC Young Star Model อุตรดิตถ์ 2024 ค่ะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่านะคะทุกคนนะคะสวยสมมงมากๆเลยนะคะในวันนี้ค่ะ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านนะคะในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณเสกสรรแก้วทองมาค่ะนักประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ค่ะคุณกิตินะจิรเศรษฐ์นะคะเจ้าของธุรกิจแฟชั่นผ้าไทยห้องเสื้อสุขสมหมายอุตรดิตถ์ค่ะคุณโอบะพงพัฒน์นะคะผู้บริหารร้านมงกุฎอุตรดิตถ์ค่ะขอขอบคุณนะคะคุณทรงกลตันจางค่ะผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ Queen Academy เชียงใหม่ค่ะขอขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะคุณสุพจน์โรจนธนูชัยค่ะคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะและขอขอบคุณค่ะคุณศศิสิริกาญจนารักษ์นะคะประธาน YEC นะคะอุตรดิตถ์นะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญนะคะทุกท่านด้านบนเวทีนะคะเพื่อบันทึกภาพร่วมกันนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการประกวดในค่ำคืนนี้แล้วนะคะก็ประกวดกันยาวนานมากๆเลยนะคะตั้งแต่ 6:30 นนะคะไม่แน่ใจว่าตอนนี้เวลากี่โมงนะคะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วนะคะ คนที่สู้ไม่แพ้กว่าน้องๆผู้เข้าประกวดนะคะก็คือท่านคณะกรรมการแล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็กองเชียร์ทางด้านล่างนะคะที่อยู่กันตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงช่วงสุดท้ายเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มีส่วนในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้พวกเรานะคะได้นะคะให้เด็กได้แสดงความสามารถพิเศษนะคะแล้วก็เป็นการนะคะให้เด็กๆนะคะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะโอเคค่ะเราจะบันทึกภาพด้วยกันค่ะขอรอยยิ้มกันมีความสุขหน่อยค่ะ ขอ mini heart ค่ะขอ mini heart หน่อยค่ะ ขออนุญาตปักหมุดค่ะทำมือเป็นเลข7ค่ะนะคะเป็นสัญลักษณ์นะคะของหองานหอการค้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะแล้วก็ YEC ด้วยนะคะทำมือเป็นเลข7นะคะ มองกล้องหลังนะคะกล้องหลังนะคะเราจะค้างท่านี้ไว้ประมาณ2 นาทีนะคะ เรียบร้อยค่ะขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มีส่วนในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมนะคะ YEC Young Star นะคะโมเดลอุตรดิตถ์ 2024 ค่ะก็สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะเนื่องจากความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนแล้วนะคะเสียงปรบมือให้กับพวกเราทุกคนบนเวทีหน่อยค่ะปรบมือให้กับน้องๆนะคะปรบมือให้กับพี่ๆผู้ปกครองทางด้านล่างเวทีนะคะปรบมือให้กับทีมงานต่างๆด้วยนะคะในวันนี้นะคะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะในส่วนของพิธีกรให้ MC น้ำหวานนะคะถ้าในวันนี้นะคะมีความผิดพลาดประการใดนะคะได้ร่วงเกินทางกายวาจาใจก็ดีนะคะต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกคนไว้ณโอกาสนี้นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะในปีนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ